ว้าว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 พัสดุมาส่งแล้วจ้า มาดูกันดีกว่า วันนี้สั่งอะไรมาให้เด็กๆบ้าง นี่เลยจ้า ดอกไม้อบแห้ง จากไร่สุพรรณสุข หญ้าและดอกไม้ปลอดสารพิษไร้สารเคมี รอบนี้สั่งมา2ไซส์นะคะ ก็คือไซส์ใหญ่และไซส์เล็ก ไซส์เล็กเนี่ยจะเอาไว้ให้ลูกค้าที่มารับน้อง ได้เอาไปให้เด็กๆชิมกัน ดูสิ กระปุกเล็กน่ารักมาก แถมกระปุกก็แข็งแรงน่ารัก ไม่ใช่พลาสติก บางๆนะจ๊ะ แต่ละกระปุกนะคะ ก็จะมี ขนาดและก็วันหมดอายุด้วย มีสามารถที่จะดูวันหมดอายุได้เลย มั่นใจได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดี แถมขนมมาให้เด็กๆอีกเยอะเลย ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบอบแห้ง ดูสิ สีสันน่าทานมาก ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นดอกอัญชันอบแห้งนะคะ ช่วยบำรุงขนให้สุขภาพขนแข็งแรงค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นคุกกี้หญ้าขน ไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ มีกลิ่นหอมของกล้วยอ่อนๆ น่ากินมาก ส่วนอันนี้นะ มีส่วนผสมของดอกบานไม่รู้โรยด้วยแหละ โอ๊ย ชิ้นก็ใหญ่มาก ดูสิ ชิ้นใหญ่มาก และก็หอมมากด้วย อบแห้งเลยแหละ ชอบมาก คือขนาดไซส์แบบดีงามพระรามแปดสุดๆเลย ความพิเศษของคุกกี้ที่ไร่สุพรรณสุขนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแป้ง เน้นหญ้าเน้นๆเลยจ้า ถ้ามีคนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อติดต่อตามนี้เลยนะคะ ต้องให้เจ้านายมาพิสูจน์แล้ว ว่ารสชาติถูกใจหรือเปล่านะ เงียบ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 อร่อยอร่อยนะสิ ดอกไม้อบแห้งและคุกกี้หญ้า เราจะให้ทานเป็นของทานเล่นนะคะ จะให้เป็นรางวัลเด็กๆก็ได้ ใครนะคะที่กำลังหาของทานเล่นให้กับเด็กๆอยู่ ได้ทั้งประโยชน์ ได้ทั้งคุณค่าทางโภชนาการนะคะ แนะนำเลยจ้า สามารถติดต่อที่ไร่สุพรรณสุขได้เลยนะ สินค้าคุณภาพ ปลอดสารพิษ รสชาติ ถูกปากเจ้านายจ้า เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา gatsby.com gatsby.com ราคาเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทจ้า